ชีวิตก็แสนสั้น ประโยชน์สูงสุดคืออะไร จะอยู่ไปทุกขณะต่อไปด้วยความไม่รู้ หรือว่าจะตายเดี๋ยวนี้ยังได้เลยค่ะ และมีคนที่ตายด้วย กำลังสนทนาธรรมก็สิ้นชีวิตไปต่อหน้าต่อตา เพราะฉะนั้นความตายจะมาถึงเมื่อไหร่ได้หมดเลยนะคะ ไม่มีใครรู้ เหมือนหลับ ใครรู้บ้างคะตอนจะหลับ หลับแล้วไม่ตื่นคืออะไร หลับแล้วตื่นคืออะไร หลับแล้วตื่นก็ยังคงต้องเป็นบุคคลนี้ต่อไป จนกว่าถึงวาระที่กรรมที่จะให้เป็นบุคคลนี้สิ้นสุด เป็นคนนี้ต่อไปอีกไม่ได้สักขณะจิตเดียว มือไม้ที่เคย ยกขาที่เคยเดินทุกสิ่งทุกอย่างทำได้หมด ไม่มีเลยค่ะ เหมือนกระดาษ เหมือนท่อนไม้ เหมือนดิน เหมือนอะไร นั่นหรือเรา ซึ่งขณะนี้ก็เป็นอย่างนั้นแต่มองไม่เห็น เพราะยังสามารถที่จะเคลื่อนไหวไปทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้ แต่ก็ถ้าไม่มีธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้ก็จะไม่รู้เลยนะคะ ว่าอะไรทำให้เกิดกายและวาจาอย่างไร แต่ละหนึ่งขณะ ดีหรือชั่วปานใด ประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์แค่ไหน เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งซึ่ง คุณของพระธรรมที่ได้ทรงแสดงไว้นี่นะคะ ยังคงเป็นประโยชน์ต่อคนที่ได้ฟังด้วยความเคารพ